พระธรรมนางรูธบทที่1สมัยที่ผู้วินิจฉัยปกครองอยู่ เกิดการกระดานอาหารขึ้นในแผ่นดินนั้น ชายคนหนึ่งจากเบธเลเฮมในเขตยูดาห์กับภรรยาและบุตรชาย2 คน จึงไปอาศัยอยู่ในดินแดนโมอับระยะหนึ่ง ชายคนนั้นชื่อเอลีเมเลก ภรรยาของเขาชื่อนาโอมี และบุตรชาย2 คนชื่อมาโลนและคิลิโอน พวกเขาเป็นชาวถิ่นเอฟราธาจากเบธเลเฮมในเขตยูดาห์ พวกเขาย้ายไปอาศัยอยู่ที่โมอับ ต่อมาเอลิเมเลกสามีของนาโอมีสิ้นชีวิต เหลือนาโอมีกับบุตรชายทั้งสอง พวกเขาแต่งงานกับหญิงชาวโมอับ คนหนึ่งชื่อโอปา อีกคนหนึ่งชื่อรูธ หลังจากที่พวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นราว10 ปี ทั้งมาโลนและคิลิโอนก็สิ้นชีวิต จึงเหลือแต่นาโอมี เมื่ออยู่ในโมอับ นางได้ข่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสด็จมาช่วยเหล่าประชากรของพระองค์ โดยประทานอาหารแก่พวกเขา นาโอมีกับลูกสะใภ้ทั้งสองก็เตรียมตัวเดินทางจากโมอับกลับบ้าน นางกับลูกสะใภ้2 คนออกจากถิ่นที่อยู่ และเริ่มเดินไปตามเส้นทางที่จะกลับไปยังดินแดนยูดาห์ แล้วนาโอมีกล่าวกับลูกสะใภ้ทั้งสองว่า ลูกทั้งสองกลับบ้านไปหาแม่ของลูกเถิดนะ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงความเมตตาแก่เจ้า ที่ได้จงรักภักดีต่อแม่และสามีผู้ล่วงลับ และขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอวยพรให้ลูกได้ออกเรือนแต่งงานใหม่ แล้วนางก็จูบลาลูกสะใภ้ทั้งสอง และทั้งสองก็ร่ำไห้สะอึกสะอื้น และกล่าวกับนางว่า เราจะไปกับแม่ไปหาญาติของแม่ แต่นาโอมีตอบว่า กลับบ้านเถิดลูกเอ๋ย จะไปกับแม่ทำไม แม่จะมีลูกชายที่จะให้เป็นสามีของเจ้าได้อีกหรือ กลับไปบ้านของลูกเถิด แม่เองก็แก่ชราเกินกว่าจะมีสามีอีก ถึงแม้แม่จะคิดว่ายังมีหวังที่จะได้สามีในคืนนี้และมีลูกชาย ลูกจะรอให้เขาโตขึ้นมาหรือ ลูกจะไม่แต่งงานเพื่อคอยเขาหรือ อย่าเลยลูกเอ๋ย แม่มีความขมขื่นมากยิ่งกว่าลูกเสียอีก เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าเองทรงกระทำให้แม่ทุกข์ยาก แล้วทั้งสามคนก็ร้องไห้ด้วยกันอีก จากนั้นโอปาจึงจูบลาแม่สามีและกลับไป แต่รูธยืนกรานจะอยู่กับนาโอมี นาโอมีกล่าวกับนางว่า ดูสิ สะใภ้อีกคนก็กลับไปหาญาติและพระของเขา เจ้าก็ควรกลับไปด้วย แต่รูธตอบว่า อย่าคะยั้นคะยอให้ลูกทิ้งแม่ไปเลย แม่ไปไหนลูกจะไปด้วย แม่อยู่ที่ไหนลูกจะอยู่ด้วย ญาติของแม่จะเป็นญาติของลูก และพระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของลูกด้วย แม่ตายที่ไหนลูกจะตายที่นั่นด้วย และขอให้ถูกฝังอยู่ในที่เดียวกัน ถ้าลูกยอมให้มีอะไรมาแยกเราจากกันนอกจากความตาย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดการกับลูกอย่างหนัก เมื่อนาโอมีเห็นว่ารูธตั้งใจแน่วแน่ที่จะไปด้วย ก็เลิกรบเร้านาง หญิงทั้งสองจึงเดินทางมายังเบธเลเฮม ทั่วทั้งเมืองพากันแตกตื่นเมื่อเห็นนางทั้งสองมา พวกผู้หญิงถามกันว่า นี่นาโอมีจริงๆหรือ นางตอบว่า อย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย เรียกฉันว่ามาราเถอะ เพราะว่าองค์ทรงฤทธิ์ทำให้ชีวิตของฉันขมขื่นมาก ฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์เมื่อจากเมืองนี้ไป แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำฉันกลับมามือเปล่า ทำไมจึงเรียกฉันว่านาโอมี ในเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ฉันปวดร้าว และองค์ทรงฤทธิ์ทำให้ฉันต้องประสบเคราะห์กรรม ช่วงเวลาที่นาโอมีและรูธลูกสะใภ้ชาวโมอับจากโมอับมาสู่เบธเลเฮมนั้น ตรงกับต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาเล พระธรรมนางรูธบทที่2นาโอมีนั้นมีญาติฝ่ายสามีผู้หนึ่งซึ่งมีฐานะดีอยู่ในตระกูลเดียวกับเอลีเมเลก เขาชื่อโบอาซ ฝ่ายรูธหญิงสาวชาวโมอับกล่าวกับนาโอมีว่า ให้ลูกเข้าไปคอยเก็บรวงข้าวตกในนาเถิด คงจะมีคนยอมให้ลูกเก็บบ้าง นาโอมีตอบว่า ไปเถิดลูก รูธก็ออกไปเก็บรวงข้าวที่ตกเรี่ยรายหลังคนเกี่ยว ปรากฏว่าที่นาซึ่งรูธเข้าไปนั้นเป็นของโบอาส ซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับเอลีเมเลก ขณะนั้นโบอาสกลับมาจากเบธเลเฮม และกล่าวทักทายคนเกี่ยวข้าวว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพวกเจ้าเถิด พวกเขาตอบว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรท่านเถิด โบอาสถามหัวหน้าคนงานเกี่ยวข้าวว่า หญิงสาวคนนั้นเป็นใคร หัวหน้าคนงานตอบว่า นางคือหญิงชาวโมอับที่มาจากโมอับพร้อมนาโอมี นางกล่าวว่า โปรดอนุญาตให้ฉันเก็บรวงข้าวตกที่หลงเหลือจากคนเกี่ยวด้วยเถิด แล้วนางก็เก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่เช้าและหยุดพักใต้ร่มเงาบ้างเพียงครู่เดียว โบอาสจึงกล่าวกับรูธว่า ลูกเอ๋ยฟังเถิด ไม่ต้องไปเก็บข้าวในนาอื่นหรอก อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน อยู่กับคนงานหญิงของฉัน ดูที่นาซึ่งคนเก็บเกี่ยวอยู่ คอยตามหลังพวกผู้หญิง ฉันสั่งพวกหนุ่มๆไว้แล้วไม่ให้มายุ่มย่ามกับเธอ ถ้าหิวน้ำก็เชิญตามสบาย มาดื่มจากหม้อน้ำที่คนงานของฉันตักไว้เถิด รูธจึงหมอบลงซบหน้ากับพื้นและกล่าวว่า ทำไมท่านจึงเมตตากรุณาต่อดิฉันเช่นนี้ ทั้งๆที่ดิฉันเป็นเพียงคนต่างชาติ โบอาสตอบว่า ฉันได้ยินทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ ที่ได้แสดงความรักและน้ำใจต่อแม่สามี ตั้งแต่สามีของเธอตายจากไป ทั้งรู้ถึงการที่เธอจากพ่อแม่ จากบ้านเกิดเมืองนอนมาอาศัยอยู่กับผู้คนซึ่งเธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบแทนเธอที่ได้ทำเช่นนั้น และขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ซึ่งเธอเข้ามาลี้ภัยอยู่ใต้ร่มบารมี ประทานรางวัลอันอุดมแก่เธอ รูธจึงกล่าวว่า เจ้านายของดิฉัน ขอให้ดิฉันเป็นที่โปรดปรานของท่านต่อไป ท่านได้ปลอบใจและพูดกับดิฉัน ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของท่านอย่างกรุณา ทั้งๆที่ดิฉันก็ไม่ได้เป็นคนงานของท่าน เมื่อถึงเวลาอาหารโบอาสกล่าวกับนางว่า มาเถิด มากินขนมปังจิ้มเหล้าองุ่นกับเราเถิด ขณะที่นางนั่งร่วมวงกับคนเกี่ยวข้าว โบอาสยื่นข้าวคั่วให้ นางรับประทานจนอิ่มและเหลือไว้บ้าง เมื่อนางกลับไปเก็บข้าวอีก โบอาสสั่งคนงานของเขาว่า แม้นางจะเก็บข้าวจากฟ่อนข้าว ก็อย่าทำให้นางอึดอัดใจ จงดึงรวงข้าวจากมัดทิ้งลงบ้างเพื่อให้นางเก็บ และอย่าตำหนินางเลย ฉะนั้น รูธจึงเก็บข้าวบาเลอยู่ในนาจนถึงเย็น จากนั้นนางนวดข้าวที่เก็บมาและได้ข้าวประมาณ22 ลิตร นางนำข้าวกลับไปในเมือง และแม่สามีก็เห็นว่านางเก็บได้มากเพียงใด รูธยังได้นำอาหารมื้อกลางวันที่เหลือมาให้แม่สามีด้วย นาโอมีถามว่าไปเก็บมาจากไหนกันวันนี้ เจ้าไปทำงานที่ไหน ขอพระเจ้าทรงอวยพรคนนั้นที่ใจดีต่อลูก รูธจึงเล่าให้แม่สามีฟังโดยตลอดและบอกว่า เจ้าของนาที่ฉันไปทำงานวันนี้ชื่อโบอาส นาโอมีพูดกับลูกสะใภ้ว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรเขาด้วยเถิด พระองค์ทรงเมตตากรุณาทั้งต่อคนที่ยังมีชีวิตอยู่และคนที่ตายจากไปอย่างไม่หยุดยั้ง คนคนนี้เป็นญาติสนิทคนหนึ่งของเราซึ่งจะช่วยไถ่ได้ รูธหญิงสาวชาวโมอับจึงกล่าวว่า เขายังกล่าวกับลูกว่า จงอยู่กับคนงานของฉันจนกว่าพวกเขาจะเก็บเกี่ยวข้าวของฉันเสร็จ นาโอมีกล่าวกับรูธลูกสะใภ้ของเธอว่า ลูกไปกับคนงานหญิงของเขานั่นแหละดีแล้ว เพราะถ้าไปอยู่ในนาของคนอื่น ลูกอาจได้รับอันตราย ดังนั้นรูธจึงเก็บข้าวอยู่กับคนงานหญิงของโบอาสจนสิ้นสุดการเก็บเกี่ยวข้าวบาเลและข้าวสาลี และนางอาศัยอยู่กับแม่สามี พระธรรมนางรูธบทที่3วันหนึ่งนาโอมีกล่าวกับรูธว่า ลูกเอ๋ย ไม่ควรหรือ ที่แม่จะหาเหย้าเรือนให้ลูกได้อยู่ดีมีสุข โบอาสคนที่ลูกไปกับคนงานหญิงของเขาน่ะ เป็นญาติสนิทของเราไม่ใช่หรือ คืนนี้ เขาจะมาฝัดข้าวบาเลที่ลานนวดข้าว จงอาบน้ำพรมน้ำหอมสวมเสื้อผ้าชุดที่ดีที่สุด แล้วไปที่ลานนวดข้าว แต่อย่าให้เขารู้ว่าลูกอยู่ที่นั่นจนกว่าเขาจะกินและดื่มเสร็จแล้ว ลูกจงคอยสังเกตว่าเขานอนที่ไหน แล้วจงเปิดผ้าห่มที่เท้าของเขาขึ้น แล้วนอนที่นั่น เขาจะบอกลูกเองว่าให้ทำอะไรบ้าง รูธตอบว่า ลูกจะทำทุกอย่างตามที่แม่บอก นางจึงไปยังลานนวดข้าวและทำตามที่แม่สามีแนะนำทุกประการ เมื่อโบอาสรับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้ว เขาก็นอนลงข้างกองเมล็ดข้าว รูธจึงย่องเข้ามาเปิดผ้าห่มที่เท้าของโบอาสขึ้น และนอนลงที่นั่น โบอาสตกใจตื่นขึ้นมากลางดึกพบว่า มีผู้หญิงนอนอยู่แทบเท้า เขาถามว่า เธอเป็นใครน่ะ รูธตอบว่าดิฉันคือรูธผู้รับใช้ของท่าน โปรดคลี่ชายเสื้อของท่านคลุมตัวดิฉันด้วย เพราะท่านเป็นญาติสนิทซึ่งจะช่วยไถ่ได้ โบอาสกล่าวว่า ลูกเอ๋ย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรเธอเถิด ครั้งนี้ เธอได้แสดงน้ำใจต่อนาโอมียิ่งกว่าครั้งก่อนๆ เพราะเธอ ไม่ได้เลือกคนหนุ่มๆไม่ว่าจะรวยหรือจน บัดนี้ลูกเอ๋ยอย่ากลัวเลย ฉันจะทำตามที่เธอขอทุกอย่าง พี่น้องชาวเมืองทุกคนต่างรู้ว่าเธอเป็นหญิงจิตใจงาม ฉันเป็นญาติสนิทก็จริง แต่มีญาติสนิทซึ่งมีสิทธิ์ไถ่อีกคนหนึ่งที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าฉัน คืนนี้ ค้างเสียที่นี่ ตอนเช้าฉันจะไปพูดกับคนนั้น ถ้าเขาจะไถ่ก็ดีแล้ว ให้เขาทำหน้าที่ของเขา แต่ถ้าเขาไม่เต็มใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ฉันก็จะทำหน้าที่นี้ฉันนั้น นอนเสียที่นี่เถอะ จนกว่าจะถึงเช้า ดังนั้น นางจึงนอนอยู่แทบเท้าของเขาจนกระทั่งเช้า แต่ตื่นขึ้นตอนเช้ามืดก่อนที่จะมีใครสังเกตเห็น และโบอาสกล่าวว่า อย่าให้ใครรู้ว่ามีผู้หญิงมาที่ลานนวดข้าวนี้เลย เขากล่าวด้วยว่า เอาผ้าคลุมผมมากางออกเถิด เมื่อนางทำตาม เขาก็ตวงข้าวบาเล6 ทนานให้นางแบกไป แล้วเขาก็กลับเข้าไปในเมือง เมื่อรูธกลับมาหาแม่สามี นาโอมีถามว่าเป็นอย่างไรบ้างลูกของแม่ นางก็เล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่โมอาสทำให้นาโอมีฟัง แล้วกล่าวอีกว่า เขาได้ให้ข้าวบาเล6 ทนานแก่ฉัน และพูดว่า อย่ากลับไปหาแม่สามีมือเปล่าเลย แล้วนาโอมีกล่าวกับนางว่า ลูกเอ๋ย อดใจรอจนกว่าจะรู้ผลเถิด เพราะโบอาสจะไม่อยู่เฉยจนกว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยในวันนี้ พระธรรมนางรูธบทที่ 4 ฝ่ายโบอาสไปยังประตูเมืองและนั่งอยู่ที่นั่น เมื่อญาติสนิทคนที่มีสิทธิ์ไถ่ซึ่งโบอาสกล่าวถึงได้ผ่านมา โบอาสก็กล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย เชิญมานั่งที่นี่ก่อน ทั้งสองจึงนั่งลงด้วยกัน โบอาสก็เชิญผู้อาวุโสของเมืองนั้นมา10 คนและกล่าวว่า ขอเชิญนั่งที่นี่ พวกเขาก็นั่งลง แล้วโบอาสพูดกับญาติซึ่งมีสิทธิ์ไถ่ว่า นาโอมีซึ่งกลับมาจากโมอับกำลังจะขายที่ดินของเอลีเมเลกญาติของเรา ข้าพเจ้าคิดว่าควรจะพูดเรื่องนี้กับท่าน และแนะให้ท่านซื้อที่ดินต่อหน้าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ต่อหน้าบรรดาผู้อาวุโสของเรา หากท่านอยากจะไถ่ขอให้ไถ่เถิด แต่หากไม่ไถ่ขอให้บอก ข้าพเจ้าจะได้รู้ เพราะไม่มีใครมีสิทธิ์ไถ่ยกเว้นท่าน และข้าพเจ้ามีสิทธิ์รองลงมาจากท่าน ชายผู้นั้นตอบว่า ข้าพเจ้าจะไถ่โบอาสจึงบอกว่า ในวันที่ท่านซื้อที่ดินจากนาโอมี และจากรูธชาวโมอับ ท่านจะได้ภรรยาม่ายของผู้ตายด้วย เพื่อสืบนามของผู้ตายต่อไปบนที่ดินอันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา เขาตอบว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าไม่สามารถไถ่ได้ เพราะทรัพย์สินส่วนของข้าพเจ้าอาจเสียไป ขอท่านไถ่ไว้เองเถิด เพราะข้าพเจ้าไม่สามารถทำได้ ในครั้งนั้นเป็นธรรมเนียมในอิสราเอลสำหรับการไถ่และการตกลงโอนสิทธิ์ในทรัพย์สิน โดยฝ่ายหนึ่งถอดรองเท้าออกมามอบให้อีกฝ่ายหนึ่ง เป็นการยืนยันข้อตกลงตามกฎหมายในอิสราเอล ฉะนั้น ขณะที่ชายผู้นั้นพูดกับโบอาสว่า ท่านซื้อเองเถิด เขาก็ถอดรองเท้าออกมา โบอาสจึงประกาศกับบรรดาผู้อาวุโสและคนทั้งปวงว่า ท่านทั้งหลายเป็นพยานว่าในวันนี้ ข้าพเจ้าซื้อทรัพย์สินทั้งหมดของเอลิเมเลก คิลิโอน และมาโลนจากนาโอมี พร้อมกันนี้ ข้าพเจ้าได้ขอรับรูธหญิงชาวโมอับ ภรรยาม่ายของมาโลน มาเป็นภรรยาของข้าพเจ้าด้วย เพื่อนางจะได้มีบุตรสืบนามของผู้ตายกับกรรมสิทธิ์ของเขา เพื่อนามของเขาจะไม่ขาดหายไปจากวงตระกูล หรือทะเบียนราษฎร ท่านทั้งหลายเป็นพยานในวันนี้ บรรดาผู้อาวุโสและคนทั้งปวงซึ่งยืนอยู่ที่ประตูเมืองจึงกล่าวว่า เราเป็นสักขีพยาน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้หญิงผู้นี้ซึ่งก้าวเข้ามาสู่เหย้าเรือนของท่าน จงเป็นเหมือนราเชลและเลอา ผู้ซึ่งร่วมกันสร้างวงตระกูลอิสราเอล ขอให้ท่านยิ่งใหญ่ในเอฟราธาและมีชื่อเสียงดีในเบธเลเฮม และขอให้ลูกหลานซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จะประทานแก่ท่านจากหญิงสาวผู้นี้ คือขอให้ครอบครัวของท่านเป็นเช่นครอบครัวของเปเรศซึ่งทามาคลอดให้กับยูดาห์ ดังนั้น โบอาสจึงรับรูธมาเป็นภรรยาและอยู่กินกับนาง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้นางตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง พวกผู้หญิงกล่าวกับนาโอมีว่า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ซึ่งในวันนี้ ไม่ได้ทรงให้เธอปราศจากญาติซึ่งมีสิทธิ์ไถ่ ขอให้เขามีชื่อเสียงเลื่องลือทั่วอิสราเอล เขาจะฟื้นฟูชีวิตของเธอ และเลี้ยงดูเธอ ยามเธอแก่ชรา เพราะเขาเกิดจากลูกสะใภ้ซึ่งรักเธอ และดีกับเธอยิ่งกว่าลูกชายตั้ง7 คน นาโอมีรับเด็กมาอุ้มใส่ตักและเลี้ยงดูเขา หญิงเพื่อนบ้านกล่าวว่า นาโอมีมีลูกชาย เขาตั้งชื่อเด็กนั้นว่าโอเบด โอเบดเป็นบิดาของเจสซี ซึ่งเป็นบิดาของดาวิด ลำดับวงวานของเปเรศมีดังนี้ เปเรศเป็นบิดาของเฮสโรน เฮสโรนเป็นบิดาของราม รามเป็นบิดาของอัมมีนาดับ อัมมีนาดับเป็นบิดาของนาโชน นาโชนเป็นบิดาของสันโมน สันโมนเป็นบิดาของโบอาส โบอาสเป็นบิดาของโอเบด โอเบดเป็นบิดาของเจสซี และเจสซีเป็นบิดาของดาวิด